การใช้เวลาสำหรับการทำสมาธิ เส้นทางสู่ความสงบ และชัดเจนในชีวิต หนึ่ง ความสำคัญของการทำสมาธิ การทำสมาธิไม่เพียงแต่ช่วยให้เรารู้สึกสงบแต่ยังมีประโยชน์ทางสุขภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ เช่นลดความเครียดเพิ่มสมาธิและช่วยให้เรารู้จักการจัดการอารมณ์ได้ดียิ่งขึ้น สอง การตั้งเวลาในการทำสมาธิ การกำหนดเวลาในการทำสมาธิเป็นสิ่งสำคัญ ควรเลือกช่วงเวลาที่เงียบสงบ เช่นเช้าหรือก่อนนอน เพื่อให้เราสามารถมุ่งมั่น และมีสมาธิเต็มที่การเริ่มต้นด้วยเวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีต่อวัน และค่อยๆ เพิ่มเวลาเมื่อชำนาญแล้ว สาม วิธีการทำสมาธิ การหายใจ เริ่มจากการนั่งหรือนอนในท่าที่สบายหายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออกอย่างช้าๆ การนับเลข นับเลขจาก หนึ่งถึงสิบ หรือใช้การสวดมนต์เพื่อช่วยในการมุ่งมั่น การมองเห็นภาพในใจ นึกถึงสถานที่ที่ทำให้รู้สึกสงบและปลอดภัย สี่ อุปสรรคที่อาจเกิดขึ้น อาจมีความคิดฟุ้งซ่านหรือความกังวลเข้ามาขัดจังหวะควรยอมรับว่ามันเป็นเรื่องปกติ และพยายามกลับมาที่การหายใจหรือภาพที่เรานึกถึงอย่างสม่ำเสมอ ห้า การบันทึกความก้าวหน้า การบันทึกประสบการณ์การทำสมาธิของเราในสมุดบันทึกหรือแอปพลิเคชัน สามารถช่วยให้เรามองเห็นการพัฒนาและความเปลี่ยนแปลงในจิตใจ หก ประโยชน์ที่ได้จากการทำสมาธิ เมื่อเราทำสมาธิอย่างต่อเนื่องจะรู้สึกถึงการมีจิตใจที่ชัดเจนขึ้น การจัดการความเครียดดีขึ้น และสามารถตัดสินใจในชีวิตได้ดียิ่งขึ้น เจ็ด สรุป การทำสมาธิเป็นการลงทุนเวลาที่คุ้มค่าในชีวิต การใช้เวลาสำหรับการทำสมาธิไม่เพียงแต่ทำให้เราได้พักผ่อนจิตใจ แต่ยังช่วยให้เราสามารถเผชิญกับความท้าทายในชีวิตได้อย่างมั่นใจและสงบมากขึ้น คุณสามารถปรับเปลี่ยนเนื้อหาหรือเพิ่มรายละเอียดตามที่คุณต้องการได้เลย